จากปากใต้มาไกลเหลือเกินจริงๆก็เพื่อหวังได้ศึกษาเล่าเรียน แต่ตัวฉันนั้นนะสิฉันพูดภาษายาวีเพื่อนของฉันก็เลยฟังไม่เข้าใจ พูดไปแล้วต้องอธิบายคำนี้คำนั้นยังไงฉันต้องทำยังไงกันดีเล่าเอ่ย ฉันบอกคิ้วข้างลาปานาซีฉันบอกไม่เอาจะเมาแรงที่เธอให้มานาสิเดินงานตลอดฉันนั้นถามว่ากี่มาโนเธอนั้นก็ทำเอออแต่จริงแล้วเธอก็ยังฟังไม่เข้าใจ ต่อจากนี้ต้องอธิบายว่ามีความหมายยังไงเป็นคำทักทายที่ถามเอาไว้ว่าไปไหนกัน
ต่อจากนี้คงได้เข้าใจ สักทีจะนานปีมิตรไมตรีไม่เสื่อมคลายใครมาถามก็เข้าใจ คำนี้สำคัญยังไงฉันว่าเธอก็คงตอบไปได้เลยไอเรื่องภาษา
ก็แค่คำพูด
แต่ในหัวใจ
ของเราผูกพัน
พูดภาษาใดแต่เราก็ยังเข้าใจ
ฉันนั้นถามว่ากี่มาโนเธอนั้นก็ทำเอออแต่จริงแล้วเธอก็ยังฟังไม่เข้าใจ ต่อจากนี้ต้องอธิบายว่ามีความหมายยังไงเป็นคำทักทายที่ถามเอาไว้ว่าไปไหนกัน
ดีนะ ดีนะ ดีกันนะอย่าทำให้วุ่นวาย
ช่วยกัน ช่วยกัน ช่วยกันนะสร้างสันติภาพ ลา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  ลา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  ไอเรื่องภาษา
ก็แค่คำพูด
แต่ในหัวใจ
ของเราผูกพัน
พูดภาษาใดแต่เราก็ยังเข้าใจ
เราอยู่ร่วมกันด้วยความรักใครพูดภาษาใดก็ไม่สำคัญพวกเราห่วงใยเรือนร่างเดียวกันตลอดไป
ลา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  ลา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 เราห่วงใยเรือนร่างเดียวกันตลอดไป
ลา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  ลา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  ลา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 